ทุก 10 วินาทีจะมีคนเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ 1 คน เฉลี่ยแล้วใน 4 คนจะมี 1 คนเป็นโรคมะเร็ง แล้วคุณล่ะเคยคิดไหมว่า 1 คนนั้นอาจเป็นคุณ ศตวรรษที่ 21 ในโลกปัจจุบันที่พร้อมไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่พัฒนามากขึ้นทุกๆวัน แล้วทำไมสถิติการเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ จึงเพิ่มมากขึ้นทุกปี สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเหล่านี้มันอยู่รอบตัวคุณ อยู่ในทุกวินาทีในชีวิตประจำวัน และมันกำลังสะสมเข้าไปในร่างกายคุณตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้มันคือสารพิษ สารพิษที่แฝงตัวอยู่ ไม่ว่าจะในอากาศ ในน้ำ ในยาปฏิชีวนะ ในอาหารทุกมื้อที่กินเข้าไป แล้วสารพิษที่เข้าไปสะสมในร่างกายคุณล่ะ มันมีมากแค่ไหน มีมากแน่นอน เพราะสารพิษเริ่มสะสมในร่างกายเราตั้งแต่ยังไม่เกิด แล้วตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ สารพิษที่สะสมเข้าไปในร่างกาย มันจะเพิ่มตามอายุของคุณ คุณคิดว่าดูแลสุขภาพตัวคุณเองดีหรือยัง การทานอาหารเสริมราคาแพง การออกกำลังกายเป็นประจำ จะช่วยคุณได้มากแค่ไหน ถ้าสารพิษยังคงสะสมอยู่ในร่างกาย วันนี้คุณไม่มีทางเลือกไหนอีกแล้ว ถ้าคุณไม่อยากเป็นหนึ่งสถิติโรคร้ายที่เพิ่มขึ้นทุกปี คุณจะต้องเริ่มดีท็อกซ์เดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทุกท่านนะคะ ดิฉันพิชามนสิมลีนะคะ ได้เปิดทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านสุขภาพอยู่ที่ถนนพังงานะคะ ชื่อบริษัท Easy phamax มีอีกหนึ่งเคสนะคะที่อดใจไม่ไหวที่อยากจะแชร์ประสบการณ์ในส่วนของตรงนี้ให้กับพี่น้องชาวภูเก็ตได้ทราบ เนื่องจากว่าประสบการณ์ของบุคคลท่านนี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะมาพบกับสินค้าดีๆของ Easy phamax เราได้พูดคุยกับท่านแล้วเนี่ยดิฉันมีความรู้สึกว่าไม่แชร์ไม่ได้แล้ว บุคคลท่านนั้นชื่อคุณแม่จิตตาเทพละออค่ะ คุณแม่จิตตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณแม่จิตตานี่เป็นคนภูเก็ตโดยกำเนิดใช่ไหมคะ
โดยกำเนิดค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณแม่จิตตาเคยเล่าให้กุ๊กฟังว่าคุณแม่มีโรคประจำตัว ซึ่งหาหมอมานานมากๆก็ไม่หายเป็นอะไรบ้างคะคุณแม่
ใช่ค่ะ น้ำหูไม่เท่ากันกระดูกทรุดแล้วก็หัวเข่าเสื่อม
ค่ะ
แล้ววิงเวียนศีรษะตลอดเวลา
ค่ะแล้วได้ข่าวว่าตอนกลางคืนนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับทั้งคืนเลยค่ะ
ค่ะแล้วคุณแม่มีโอกาสไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเป็นระยะเวลานานหลายปี
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนประมาณสัก2 ปีเสียไปเกือบ300,000 บาท
เสียไปเกือบ300,000 บาทอาการก็ยังไม่ทุเลา
ก็ยังไม่ทุเลาเลย
อ๋อแล้วมีอยู่วันหนึ่งโชคดีของคุณแม่
อยู่มา ใช่ค่ะ
คุณแม่รู้จักกับ Easy phamax ได้ยังไงอะคะ
รู้จักกับการแนะนำของผู้ใหญ่เกชา แล้วก็แนะนำผู้ใหญ่เกชาแนะนำมาให้รู้จักกับคุณครูกับคุณณรงค์
อ๋อ ค่ะก็พอดีวันนั้นคุณแม่มีโอกาสมาเข้าแคมป์โซ Easy ซึ่งเราจัดที่โรงแรมบูกิตาพอเข้าแคมป์โซ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Easy เสร็จแล้วคุณแม่ได้มีโอกาสนำดีท็อกเลือดกลับไปทาน
ดีท็อก ดีท็อกเลือดกลับไปทาน
อ่า ค่ะ
ประมาณ10 วัน
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ น้ำแก้น้ำที่หูที่ว่าเช้าถึงก็อื้อทั้งวันนั้นนะเหมือนกับลิงในวิ่งอยู่ในหูนะก็หายไป
ค่ะ อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นอีก1 เดือน ก็ไปหาหมออีกทีหนึ่ง ใช้เอ็กซเรย์ดูกระดูกที่หมอบอกว่าทรุดไป2 ข้อก็ไม่มีแล้วเพราะว่า
ค่ะ
คิดว่าไอ้กระดูกทรุดที่หมอวินิจฉัยมานะอาจจะเป็น ไขมันเกาะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่บัดนั้นมาไม่เคยหาหมอเลยค่ะ
ค่ะเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของผลิตภัณฑ์ดีๆของ Easy phamax เนี่ยมีหลายๆหลายๆชนิดหลายๆอย่างที่มีส่วนช่วยดูแลสุขภาพตัวดิฉันเองนะคะก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทุกท่านนะคะได้แวะเวียนมาเยี่ยมเราที่สาขาภูเก็ตบริษัท Easy phamax นะคะอยู่ถนนพังงาถ้าทุกท่านได้มาเยี่ยมนะรับประกันได้ค่ะว่าท่านจะได้สุขภาพดีๆกลับไปเหมือนกับคุณแม่จิตตาท่านนี้วันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆแล้วก็ตัวดิฉันเอง รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตเรียนเชิญนะคะแล้วก็มาเจอกันที่ Easy phamax สาขาภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ณัชกฎนะคะ เอกเตียวสกุลนะคะ หรือในนามของเจ๊หมวยนะคะ ก็ไม่ใช่เป็นคนภูเก็ตนะคะ อยู่ที่เพชรบุรีนะคะ แต่ก็ ผกผันไปเรื่อย คือมาอยู่ชุมพร สุราษฎร์ แล้วก็ภูเก็ตนะคะ จากที่ฉันไม่เคยรู้จักคำว่าอาหารเสริม หรือว่าผลิตภัณฑ์ใด ๆ ทั้งสิ้น รู้แต่ว่ามีแอมเวย์มีอะไรก็ซื้อทานอย่างเงี้ยนะคะ เล่นๆ ไม่ได้คิดว่ามันจะจริงจังอะไรกับชีวิต แต่หลังจากที่ฉันมาเจอบริษัท Easy phamax นี่นะคะ ดิฉันก็ได้เข้ามาสัมผัสโดยมีน้องณรงค์นะคะพรหมดวงศรีนะคะ กับคุณกุ๊กนะคะ แนะนำบอกดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่ดิฉันไม่เคยเชื่อหรอกค่ะ เพราะว่าดิฉันเคยโดนหลอกมาเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นไปได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เราก็คิดว่าเราต้องอยู่กับมือหมอใช่ไหมคะ แต่ดิฉันเข้าใจผิดนะคะ วันหนึ่งดิฉันก็ได้เห็นกับตัวเองชัดเจนขึ้น ซึ่งหมอไปตรวจสุขภาพนะคะ หมอก็บอกว่า ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรเลยไม่มีโรคอะไรเลยคุณไม่มีโรคอะไรเลย1 ปีผ่านไปใช่ไหมคะก็ดีใจเรานี่แข็งแรงมากนะทานทุกอย่างเลย ทานอะไรที่มันแสลงหรืออะไรไม่แสลงไม่เกี่ยวเพราะเราร่างกายดีอะคะ หลังจากที่1 ปีผ่านไปก็มาตรวจแล้วก็เจอว่ามี น้ำตาลในเลือดนิดหน่อยคือ90พอดีมันมิมเมค่ะมิมเมของเบาหวาน หมอก็ให้ยาเบาหวานครึ่งเม็ด ความดันมิมเมนิดหน่อยให้ครึ่งเม็ดเหมือนกัน แต่หลังจากที่มาเจอคุณณรงค์ก็บอกว่า พี่หมวยอย่ามานอนอย่างนี้อยู่เลยไปล้างกรุ๊ปเลือดกันเถอะเอ๊ะอะไรมันคือกรุ๊ปเลือดนะเราไม่เข้าใจ บอกว่าไปเถอะพี่หมวยไปล้างเถอะผมจัดที่โรงแรมกรณน่ะ ในใจก็ไปดีไม่ดีอ่ะไปดีไม่ดีแต่ก็ไปนะคะก็ไปถึงก็โดนจับนอนก็ทานกรุ๊ปเลือด กรุ๊ปโอดิฉันกรุ๊ปโอนะคะดิฉันก็ทานไปกรุ๊ปโอ ทานไป2 วัน 2 คืนอยู่แล้วออกอึออกมาเนี่ยนะคะสีสันของมันเนี่ยนะทุกอย่างเนี่ยมันจะมองแล้วเหมือนกับว่าน่าเกลียดมากๆแต่ในมนุษย์คนเราทุกคนก็ต้องอุจจาระต้องทานต้องดูแลสุขภาพดิฉันก็คนหนึ่งในนั้นเหมือนกันแต่หลังจากที่ล้างกรุ๊ปเลือดแล้ว ตัวที่สนใจสุดๆก็คือตัวมะระนะคะตัวมะระตัวนี้นะคะอินซิโปเนี่ยนะคะก็เอามาทานดูเอ๊ะเรามันเขาบอกเราเบาหวานมินเมแต่หลังจากทานตัวนี้แล้วไปตรวจเลือดทุกครั้ง แล้วก็เช็คออกมาทุกครั้งหมอบอกเบาหวานหยุดได้แล้วคุณไม่เป็นเนี่ยไม่มีเลย ขั้นแรกฉันไปลองก่อนที่โรงพยาบาล กรุงเทพ เพราะว่าคนที่ตรวจเจอคือ คลินิก แต่พอเราไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพเราบอกเนาะตรวจกรุ๊ปเลือดพี่ตรวจเลือดพี่แล้วเป็นยังไงบ้าง มีเบาหวานไหมไม่มีอ่ะพี่ แต่พี่เชื่อนะคะดิฉันเชื่อในนามของตัวจิ้มหวยเนี่ยนะคะ ดิฉันอยู่ภูเก็ตมา35 ปีมีศักดิ์ศรีแล้วก็ไม่ใช่หากินบนความของออกมาโฆษณาหรือออกมาหาทานรับประทานทางนี้พูดจากมาจากใจจริงอยากให้พี่น้องชาวภูเก็ตหรือทั่วประเทศไทยเราเนี่ยนะคะได้รู้จักผลิตภัณฑ์เราอย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะเรามาลองตัวที่มันเจ๋งๆแล้วก็แน่นอนแล้วก็คือความจริงดีกว่านะคะเราไม่ต้องไปหลงผิดหลงถูกทานตัวนู้นมั่งตัวนี้มั่งตัวนู้นมั่งเป็นหนูลองยาเราลองมาทาน
ถ้าคุณเลือกได้ คุณอยากจะนำสารพิษที่สะสมมาเป็นเวลานานออกไปทั้งหมด หรือออกไปแค่เล็กน้อยเท่านั้น เราจึงขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ตามกรุ๊ปเลือด ที่จะทำให้สารพิษไม่หลงเหลืออยู่ในร่างกายของคุณอีกต่อไป ทำไมต้องแบ่งตามกรุ๊ปเลือด กรุ๊ปเลือดมีความสำคัญอย่างไร กรุ๊ปเลือดสามารถบอกได้ถึงความเสี่ยงและการเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้เหมือนกัน จากการสำรวจของโรงพยาบาลพบว่าผู้ที่มีกรุ๊ปเลือดโอมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคเบาหวาน กรุ๊ป A มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ กรุ๊ป B มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคระบบหายใจ และโรคเส้นประสาท กรุ๊ป AB มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคมะเร็งและโรคหัวใจ ที่สำคัญที่สุดกรุ๊ปเลือดยังบอกได้ว่าอาหารประเภทไหนดีต่อร่างกายคุณ หรือจะสร้างสารพิษให้ร่างกายคุณ คุณกรุ๊ปเลือดอะไร แล้วคุณชอบอาหารเหล่านี้หรือไม่ กรุ๊ปเลือด O กรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือด B หรือว่ากรุ๊ปเลือด AB อาหารที่เห็นมาทั้งหมดนี้คืออาหารที่กรุ๊ปเลือดของคุณควรหลีกเลี่ยง อาหารเหล่านี้จะทำให้สารพิษในร่างกายของคุณเพิ่มมากขึ้น ดร.ปีเตอร์ อดาโม ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารตามกรุ๊ปเลือด เจ้าของหนังสือ Eat Right for Your Type วิจัยออกมาว่า การทานอาหารไม่ถูกต้องตามกรุ๊ปเลือด จะทำให้เลือดทำงานผิดปกติ เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายต่างๆ การทำงานของอวัยวะและระบบขับสารพิษมีประสิทธิภาพลดลง เป็นสาเหตุให้สารพิษในร่างกายสะสมเพิ่มมากขึ้น ถ้าหากคุณทานอาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ที่มีส่วนประกอบไม่เข้ากับกรุ๊ปเลือดแล้ว แทนที่จะได้รับประโยชน์ จะกลับกลายเป็นการเพิ่มสารพิษให้ร่างกายด้วยซ้ำไป หยุดเพิ่มสารพิษให้ร่างกายด้วยอาหารเสริมและผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ที่ไม่เข้ากับกรุ๊ปเลือดของคุณ เลือกไบโอรีไฟของบริษัท Easy phamax ผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ตามกรุ๊ปเลือดแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย เมื่อคุณรับประทานไบโอรีไฟคุณจะได้ ละลายและขับสารพิษ ส่งเสริมการทำงานของตับ ไต และถุงน้ำดีให้ดีขึ้น ปรับสมดุลของฮอร์โมน และส่งเสริมการเผาผลาญให้ดีขึ้น ปรับสภาพร่างกายก่อนบำรุง เพื่อให้ดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่ ไบโอรีไฟของบริษัท Easy phamax คือผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ตามกรุ๊ปเลือด แห่งเดียวในประเทศไทย ปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ ธรรมชาติ 100% มีประสิทธิภาพสูงสุดที่คุณคาดไม่ถึง ดังนั้นอย่ารอช้ารีบคว้าโอกาสเพื่อทดลองสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับผมประเสริฐเพชรสถิตจาก 12 หมู่ 2 ตำบลราวัยของภูเก็ตนี่เองครับ นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ก็ เชื่อมั่นตัวเองจนเกือบพูดง่ายๆว่าหลงตัวเองนะครับไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆ นะครับ จนกระทั่งเมื่อประมาณสัก1 ปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มรู้จักคำว่าตัวเองเนี่ยมีอาการ เป็นโรคภูมิแพ้ นะครับ ผิดอากาศนิดผิดอากาศหน่อยก็รู้สึกจะมีอาการ เนี่ย ก็พอดี ในทีมเครือญาติห่างๆเนี่ยก็บอกว่า เขาได้ไปทำดีท็อกมานะครับ กับ Easy phamax รู้สึกจะเป็นคุณซินดี้นะครับ จากคุณซินดี้ก็ถ่ายทอดมาถึงคุณหยอดแล้วก็มาถึงภรรยาผมนะครับ แล้วก็มาถึงผม ผมคิดไปคิดมาเอ๊ะคนเราเนี่ยไอ้เรื่องไอ้เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะใช่ไหม เพราะท่านพุทธองค์ท่านก็เคยพูดไว้ว่าคนเราเกิดมาเนี่ยเพื่อจะแบ่งปันความทุกข์กัน และแปลมาเป็นภาษาอังกฤษก็ว่า we are the human we born to share the suffering ชักจะเป็นจริงนะ ผมเลยเริ่มตัดสินใจได้มาเข้าแคมป์ของ Easy phamax ที่บุกิต้านะครับเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ร่วม 2 เดือนเศษแล้วนะครับ อาการภูมิแพ้ของผมนี่หายไปเพราะผมใช้ตัวนี้ครับนะครับ Fish Guard Powder นะครับ ผมก็ได้บอกต่อ กับเพื่อนฝูงกับญาติโยมนะครับก็มีคนมาใช้ บริการของ Easy phamax ซึ่งก็ได้ผลซึ่งตัวเองก็ได้ผลนะฮะภรรยาผมก็ น้ำหนักเยอะ ก็ ลดลงไปทางตาเห็น ปัจจุบันเนี่ยผมไม่มีอาการมีภูมิแพ้อีกเลยแค่2 เดือนเสร็จๆนะฮะผมจะ เจออากาศเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยผมไม่จามไม่มีอาการเหมือนแต่ก่อนนะครับก็เกิดความประทับใจ ผมเลยก็ขอบอกต่อผ่านนะครับทุกๆคน ไม่มีอะไรที่คนเราเกิดมาเนี่ยนะ จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเราใช้ชีวิตโดยประมาทมาตลอดท่านคิดดูสิครับเราจะมีรถยนต์สักคันเนี่ยถึงเวลาเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เราต้องเข้า service ผมก็จดจำจากคุณหมอพรทิพย์มา จากรายการพิสูจน์ศพต่างๆในการผ่า ลำไส้นะฮะที่ขูดออกมาเนี่ย สิ่งสกปรกทั้งหลายที่ค้างอยู่นั่นน้ำหนักตั้ง10 กว่ากิโล ตัวนี้ผมได้ประสบกับตัวผมเองหลังจากผมออกจากแคมป์ไปลดลงไป3 กิโล นั่นก็ทำทีว่าต้องออกมาจากลำไส้แน่นอน นะครับ อาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ย เราเชื่อว่ามีประโยชน์แต่ในเวลาเดียวกัน ก็มีโทษนะครับเพราะฉะนั้น Easy phamax ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่จะ ป้องกันโทษมาเถอะครับมาป้องกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุนิสาบุญยดมนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เคยรับประทานอาหารเสริมมาหลายตัวเหมือนกันนะคะ แต่ เป็นที่แพ้ตัวเองเป็นนะคะ คือเป็นภูมิแพ้ แล้วก็เจอแดด อากาศเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนี่ยจะออกอาการทันทีเลยนะคะ หลังจากได้ทานวิดการ์ดนะคะวิดการ์ดตัวนี้นะคะวิดการ์ดอันนี้นะคะ ประมาณ2 กล่อง ก็รู้สึกว่าตัวเอง นอนอ่องแอได้นะคะแต่เมื่อก่อนนี่นอนไม่ได้เลยอ่องแอจะมีอาการคัดจมูกนะคะ แล้วก็ใบหน้าก็ไม่ได้สดใสแบบนี้เป็นฝ้าเยอะมากนะคะ หลังจากได้ทานไปประมาณ10 กว่ากล่องนะคะ ตอนนี้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นมากนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านมาลองรับประทานวิดกราสดูนะคะ ราคาถูกมากนะคะ290 บาทแค่นั้นเอง1 ซองเท่ากับเรา ดื่มนม 11 แก้วนะคะ แล้วก็ผัก1 กิโลครึ่ง ส้ม 7 ลูกนะคะ แล้วก็เอนไซม์อีกร้อยกว่าชนิดนะคะ สุขภาพนะคะ ดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องมาที่ Easy phamax นะคะก็ดิฉันขอฝากวิดคลาสไว้กับทุกๆท่านด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Easy phamax ดูแลสุขภาพของพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็มี บุคคลท่านหนึ่งซึ่งมีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆของ Easy phamax เรานะประวัติส่วนตัวของบุคคลท่านนี้นะบุคคลท่านนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นที่รู้จักของพี่น้องชาวภูเก็ตเยอะมากๆอีกท่านหนึ่งเหมือนกัน เนื่องจากว่าตัวท่านเองเนี่ยดูแลรับผิดชอบในเรื่องของพุทธศาสนา มีวัดอยู่บนเขารังนะแล้วก็ในการเดินขึ้นลงระหว่างวัดกับพื้นข้างล่างเนี่ย200 กว่าขั้นค่ะโอ้โหแค่เราฟัง200 กว่าขั้นนี้ก็เหนื่อยรอแล้วนะเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปโดยอายุของท่านไม่น่าที่จะเดิน200 ขั้นได้ทุกวันแต่ด้วยเหตุไฉนท่านถึงสามารถที่จะเดินขึ้นลงขึ้นลงได้เป็นว่าเล่นเลยนะก็เดี๋ยวเรามาพบกับบุคคลท่านนี้เลยละกันซึ่งท่านก็เป็นอีกบุคคลท่านหนึ่งมีโอกาสได้เข้าแคมป์ล้างสารพิษของ Easy phamax ของเรานะและหลังจากที่ล้างสารพิษไปแล้วก็ได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆของ Easy phamax เนี่ยกลับไปดูแลสุขภาพต่อนะมารู้จักกับคุณพี่นเรศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นอีกท่านหนึ่งซึ่งได้มีโอกาสเข้าแคมป์ Easy phamax ของเรา So Easy เนาะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นคุณพี่นเรศได้นำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งกลับไปทานต่อแต่อยากจะให้พี่นเรศได้คุยกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ปัญหาในส่วนของสุขภาพของพี่นเรศเป็นยังไงบ้างนะคะ
มีปัญหาก็คือ ที่ปัญหาอยู่มากก็คือน้ำในหูไม่เท่ากัน
น้ำในหูไม่เท่ากัน
น้ำในหูไม่เท่ากันตอนนอนนอนแล้วพอจะล้มตัวนอนแล้วมันจะหมุน
ค่ะ
มันบ้านหมุนบ้านจะหมุนห้องจะหมุน
บ้านหมุนอ๋อเป็นบ้านหมุนหน้ามืด
หน้ามืดพอลุกขึ้นหน้ามืดเสร็จแล้วก็ได้
ค่ะ ทรงตัวไม่อยู่ด้วย
ตัวไม่อยู่ด้วยต้องไปหาหมอหมอบอกว่าต้องใช้เวลาแต่เราก็มาได้ทาน
ค่ะ
โปรแคนของบริษัท Easy phamax
ตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้โปรแคนเนาะ
ตัวนี้นะครับ ครับ
ทานมาวันละแค่2 เม็ด
วันละ2 เม็ด
อ๋อตอนเช้า
ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่ง
ก่อนนอนเม็ดหนึ่ง
ตอนเช้า2 เม็ดตื่นขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ทานไปประมาณสัก10 กว่าวันจะรู้ว่าผลว่า ร่างกายเรามันดีขึ้น
มันเป็นยังไงอะคะมันมีพลังมากขึ้นหรือว่ายังไง
มีความรู้สึกความสดชื่นเกิดขึ้นโดยการที่ว่าไม่เพลีย
ไม่เพลียตื่นเช้ามาหน้ามืดอีกไหมคะ
แล้วก็ ไม่มืดหน้าไม่มืดประมาณสักกินประมาณ10 กว่าวันอาจจะรู้ว่าหน้าไม่มืดแล้ว
อ๋อ
พอ10 กว่าวันไปก็ประมาณ ครึ่งขวดนะ
อ๋อ วันละ3 เม็ดโดยเฉลี่ยเนาะ
ตอนนี้
ก็หน้าไม่มืด
หน้าไม่
และเวลาที่เราเดินขึ้นลงขึ้นลงบนเขานี่ก่อนหน้านี้บอกว่าขึ้นยากมากไม่ไหวปวดเข่าแต่หลังจากทานตัวนี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนั้น ก็ช่วงที่ปวดเข่าก็แบบคล้ายๆว่าทำงานหนัก เยอะวันนี้เริ่มได้มาล้างสารพิษ
อืม ค่ะ
แล้วก็ควบคุม การกินอาหารด้วยก็มาถึง
ค่ะ ลดของมันๆ
มาของประมาณ
ค่ะ
แล้วมาดูแลสุขภาพด้วยกันกินโปรแคน
อ๋อ
มันก็เลยช่วยได้ทำให้ร่างกายโอเคปกติ
ค่ะ
คิดว่าดีกว่าเก่าเยอะ
ค่ะตอนนี้ก็ตื่นเช้ามาสบายเลยหน้าไม่มืดแล้วโอ้ดีมากๆเลยเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะพี่นะ
สบาย ครับ ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือจากการสัมผัสเบื้องต้นและค่ะเบื้องต้นที่ดิฉันได้รู้จักกับพี่นเรศนะรู้สึกว่าหน้าตาหรือว่าผิวพรรณหรือว่าความกระฉับกระเฉงเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลย แล้วพอเราสุขภาพดีแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะปฏิบัติทำได้มากขึ้นนั่งสมาธิได้มากขึ้นถูกไหมคะก็อยากจะให้พี่เนี่ยฝาก ข้อคิดนิดนึงในเรื่องของสุขภาพกับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตอะค่ะ
ก็ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
อ่า
ถ้าเรารู้ว่าร่างกายเราไม่ดีเราสิ่งไหนที่ดีอันนี้ดีครับผลิตภัณฑ์เขาดีต้องมา ที่phamax นี่เราจะรู้ว่าสุขภาพดีไม่มีขายต้องมาที่phamax
โอเคค่ะ
ใช่ไหม โอเคครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่นเรศนะคะวันนี้ก็ ขอบคุณพี่นเรศไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อยากจะฝากบอกกับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทุกท่านเลยนะว่า สุขภาพเป็นอะไรที่น่าทนุถนอมและสุขภาพเป็นอะไรที่ถ้าเสื่อมแล้วเอาคืนได้ยากมากเราต้องป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ไขค่ะสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นก้าวแรกไปสู่การดีท็อกซ์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ แล้วคุณจะพบว่าความสุขเกิดขึ้นได้ถ้าเราใส่ใจในการดีท็อกซ์
ผม สมบัติเมธานีนะครับ คุณอยากจะหนุ่มเหมือนผมไหมล่ะ การดีท็อกซ์นี่เป็นการที่ทำให้เราสดชื่นนะครับ สบายใจมันยืนอยู่ในโลกใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Biorefy กรุ๊ป O นะครับ แล้วคุณล่ะครับ กรุ๊ปอะไร
ชีวิตเนี่ยคือเรามองว่าความสำเร็จเนี่ยมันก็มาจากหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองที่เรามีเนาะเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆเลยค่ะแล้วเราก็จะไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแลสุขภาพทั้งเป็นไมเกรนทั้งเป็นภูมิแพ้เดือนเดือนนึงหาหมอนี่เดือนนึงเป็นหมื่นเลยเนี่ยค่ะ
อาชีพนักธุรกิจอย่างผมเนี่ยจำเป็นจะต้องไปงานเลี้ยงสังสรรค์อันนี้บ่อยๆเลย แต่พอไปบ่อยๆเข้าผมก็รู้สึกว่าร่างกายของผมเนี่ยดูทรุดโทรมนะฮะแถมลงพุงด้วย
อะไรที่มันดีอะสำหรับผู้หญิงอะเราก็ต้องหาสรรหามาเพื่อให้เราดูดีขึ้น แต่ก็อีกอะค่ะ สารเคมีของผลิตภัณฑ์หรือครีมต่างๆ ที่เราใช้เนี่ยค่ะพอเกิดอาการแพ้มีผดผื่นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องหาหมอแล้วก็เสียเงินซ้ำซ้อนมากขึ้น
โอ้โหเหมือนกับได้ขึ้นสวรรค์เลยอะค่ะอาการต่างๆเนี่ยก็หายไปแล้วทำให้เราสดชื่นขึ้นแล้วก็มีพลังขึ้นนะคะพร้อมที่จะลุยงานได้เต็มที่เลยอะค่ะ
ร่างกายที่ทรุดโทรมก็ดูดีขึ้นพุงก็หายไป
ทำให้ผิวพรรณเราดูใสขึ้นดูบริ้งขึ้น ก็มีคนทักเหมือนกันว่าแบบดูดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโอ๊ยปลื้มอย่างเงี้ย
โอ้โห product ตัวนี้นี่สุดยอดเลยอะค่ะ
เคล็ดลับสุขภาพดีอย่างแท้จริง ดีท็อกซ์ก่อนบำรุง Easy phamax I believe.